อั้มประกาศเลิกไฮโซพกแล้ว เผยเข้ากันไม่ได้ เรามีโอกาสเลือก พูดถึงไฮโซกึ้ง เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ซุปตาตัวแม่อั้ม พัชราภา ได้เปิดใจครั้งแรก เคลียร์ชัดความสัมพันธ์กับไฮโซพกว่า เอาตรงๆเราไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ดี เป็นเวลาพอเหมาะที่จะเรียนรู้กัน อย่างที่ทุกคนเห็น เมื่อถามว่าไม่พอใจเรื่องไฮโซพกไปปาร์ตี้ อั้มได้กล่าวว่า เขาไม่ได้โกหก ก็รู้อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติที่เขาไปสังสรรค์ แต่อาจมีหลายอย่าง ตอนนี้จึงกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนที่เคยเป็น ก็รู้สึกเสียดาย แต่เราเข้ากันไม่ได้จริงๆค่ะ และเมื่อถามถึงไฮโซกึ้งเฉลิมชัย อั้มได้กล่าวว่า เรื่องราวกับพี่กึ้งไม่จริง ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอกัน และเมื่อถามว่าตอนนี้โสดสนิท อั้มได้กล่าวว่าไม่เป็นไร เราไม่รีบ เรามีโอกาสเลือก ดีกว่าอยู่ไปแล้วก็เลิกรา เป็นเพื่อนเหมือนเดิมดีกว่า ตอนนี้ทุกอย่างแฮปปี้ สภาพจิตใจโอเค อั้มดีใจได้มีโอกาสเลือกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ